<laughs> Do you want to know? Sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along, and it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Day and smiling on to your tie. I guess our hearts can lie and it feels so Show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh, yeah, all day. Please stay in my arms, boy. Don't wanna show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh, yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Don't worry, tomorrow, for now. You're everything in my day. I love the way you like a song. รอกไหมค่ะที่ริบจ้ะซุมนี้ยุนาบาน อันกินอันยุ่งขางบ้านอันวินาบ้านห้องก็ะจุงห้องกระจุมเป็นแบบเป็นไงแล้วทีเอามาหอยชุ่มหอยกับหอยบลามบ้านพี่ไรผักเกจีนที่พี่น้องเนายเชื่อเขียวง่ายนงไหมเนาะโอเคคีมียิ่งแเสียงนกเสียงกระดดะต พี่อันซ้อนแต่า่านดอกเที่วรบอันเสียอย่างหนึ่งคือบานไหวแล้วกัอันหลวงหนีไปเบิดหลวงหลวงลุยยหนานะพี่น้นานานนงองบ่บ่คงทนเหมือนค่กะงงามยู่ต่ว่าหันจิ็บก็ได้เดือนนี้ช่าย พี่น้องคะผ้าพี่น้องมาส้มดอกใหม่เบิ่งตีจ้ะอันนี้ดอกอันต้นแครปแอปเปิลนะคะต้นแอปเปิลหน่อยนะนะพี่น้องแครปแอปเปลิลกินบ่ได้แล้วค่ะตัวนี้สําหรับนกสําหรับนกกระหรอกสําหรับมาก,กินนะคะสีงามๆพี่น้องคือดอกซากุระเนาะเหมือนกับดอกซากุระบาสปิงนะฤดูใบไม้พลิกดอกไม้ดอกตอ,ก,อก,กระสีออกสวยงามคะ่ะเห็นบ่ ต้นใหม่กัสิปลีใบนะจ๊ะพี่น้องออกใบออกดอกงามเลยค่ะเห็นบ่นพี่เห็นบอกพญายิ่งแล้วตัดแล้วตัดต้นนั้นไม่เปิลเห็นบ่คะนี่แล้วตัดต่อมันเห็นบอกไม่เปิลกระแตกใบแตกแหนงออกมางามค่ะพี่น้องสีงามขัมน้นต,ตอนมันตุมม่มตมแหมเป็นสีชมพูเลยเด้อค่ะตัวน,นั้นจะเป็นต้นแอปเปิลพี่น้องเป็นเบิงสีแล้วยี่สิบ้าส้ม สวยงามงามสวยค่ะอันนี้เป็นต้นแอปเปลิลค่ะดอกแอปเปลิลน้อยดอกแอปเปลิลนั่น,นเห็นไหมเป็นส,สีขาวอมชมพูได้พี่น้องเห็นบ่มคะสีขาวอมชมพูสวยงามได้พี่น้องเห็นไ,ไหมคะสีขาวอมชมพูเห็นไหมพี่น้องงามเนาะ ทีสันสดใสวันนี้อากาศดีอยู่ค่ะแต่ว่าหันหนาวพี่น้องเห็นป่ะคะนี่แหละนี่เราบักแอปเปิ้ลต้นแอปเปิ้ลย่ามมันได้กินหน่วยนะคะเนาะย่ามหลันก็เป็นหน่วยสีแดงนีค่ะสวยงามเด็ดแต่วันพอนน้อมขึ้นโซนที่ดีงมาม สีขาวกับสีชมพูผสมกันกนะคะพี่น้องเองเลยละ่ะแง่ออกดิบรรยากาศที่ดีค่ะพี่น้องนานซ้ำมือนานีพิษจากหนาหิมะแล้วนี่เป็ตนะปตะยูเป็นตะเบิงตะส้มเบิร์ดชูหมออ่องฝุ่นหม่องแขนอ,พอยยยูพอยนี่พอยัี่วันไหนลุกมาท้ำหนาทีแล้วนอนพอเพราะเริ่ตื่นอ็อนซ้อนอี่าง มันมี้มันพวยใหญ่เห็ดเอาดอกไม้มาปลูกซุ้มนี่เป็นต้นกุหลาบพี่น้องเห็นไหมคะดอกกุหลาบแล้วหอมสีอันนี้หอมกลมไปแล้วก็เอาดอกไม้มันน็บไห้เฮ้ยปัดจอปีเจียได้พี่น้องพวยใหญ่แล้วมักเห็ดหมีเมียมีความสุขดมีปี่เห็นไหมคะดอกอันนี้คือหนาแมวเนาะอันน็นไหมหนาสิ่งโตหนาแมวเว้นก็น ก็จอบไปเกี๊ยบบานอันคือบานเข้ากับเป็นกาเบียผักกาดเนาะพี่น้องเนาะกาเบียผักพี่มาเลาบอกพริกมามาเน็บหมองสวนดอกไม้อะบอกพริกบ้านปุ๋ยหอมเนี่ยค่ะพี่น้องบ้านปุ๋ยแล้วเรีย,ยบร้อยอะบอกพริกมาใส่สวนเองะนะคะจริงโสดนางอันนี้ตนน้นอันอันนี้มันจักซื้อ,อยังดอกคือบักปนุบบานเ,านานเนนนข้าเนาะคือแบบต้นปนุะห้ามด้พี่น้องเหิกนกรท่างก็เป็นสีชมพูได้เหมบ้างเกิดแครปแอปเปิ้ล แครปแอปเปิ้ลแครปแอปเปิลนะคะ,คะท่านบรรยากาศดีดีจ้าพี่น้องสดชื่นตุ๊บลากระเล่นนะคะมือนีวันเอ่อวันจัดค่ะมือนีวันจัดยาสีผ้าพี่น้องไปเบ่งอันไปเบ่งแบบฟันสิงโตฟันสิงโตสีเหลืองๆนะคะที่พี่น้องสีขาว น้ามค่ะสีขาวแล้วก็สีชมพูอันนี้บอกต้นเชอรี่ตน้นเชอรี่กับตอนอ้นนั้นยังกังนะลงลนะูกแพ้ต้นแพ้นะคะเพลไพเอเชียนเพลสวยงามงามพี่น้องจ้านนกับต้นงาไม้ไ่นะคะตน้น ไม่เป็นบรอตุ่นยังเงี้ยงๆดิแต่ว่ายุบบอมเป็นแล้วยุบเงี้ยเท่าอยู่ขามกำแพงไปบานเขานะคะเห็นไหมคะเห็นบหมพี่น้องเบิ่งเก๋ไก่งั้งงั้นนี่แหละจ้าดอกแอปเปิลค่ะพี่น้องก็ยินเต้น่วยมันน้อยเห็นดอกมันนี่แหละยนี่ยมันเป็นดอกพี่น้องงามงามอ๋อเห็นไหม สวยงามงามสีขาวอมชมพูเป็นไหมคะี่จะเป็นสีชมพูปานดอกชากุระอองามครับกอย่าเห็ดพี่น้องมาถ่ายรูปนะคะถ่ายรูป ใจไปปลูกบานเฮาเนาะปลูกบานเฮาไว้จักซ้องต้นสามต้นเนาะพี่ลอ <ไป S 1> งเนาะหมองแข้นอูพอย่างงี้เขียนอูในนี่นอนเล่น

เต็มโฮมใหม่คะเดี๋ยวนึงเห็นไหมคะ,ะดอกฟันสิงโตเหลืองเหลืองเต้นใจโฮมใหม่พี่น้องเห็นไหมคะนี่ทาาบริษัทฟอร์ดขามถนนเป็นอีแห้งเหลืองเออเออเยืนเห็นเลค่ะดอกฟันสิงโตจ้าพี่น้อง